บัญชีเงินฝากทวีทรัพย์ของธนาคารกสิกรไทยต่างจากบัญชีเงินฝากประจำทั่วไปอย่างไร สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเล่าให้ฟังกันในส่วนของบัญชีเงินฝากประจำซึ่งเป็นของค่ายธนาคารกสิกรไทยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจจะเปิดบัญชีเงินฝากประจำอยู่ เราก็เลยอยากจะมาเปรียบเทียบให้ฟังกันนะคะว่าระหว่างบัญชีเงินฝากประจำทั่วไปเนี่ยที่อาจจะเห็นว่าเป็นเงินฝากประจำ3เดือน 6 เดือน 12 เดือน กับบัญชีเงินฝากทวีทรัพย์ค่ะแตกต่างกันอย่างไร และเราจะเหมาะสมกับการฝากบัญชีประเภทไหนมากกว่ากันไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ ก็ต้องขออธิบายในส่วนของบัญชีเงินฝากทวีทรัพย์ก่อนเลยเพราะว่าในส่วนของบัญชีเงินฝากทวีทรัพย์จะมีลักษณะการฝากที่จะต้องเป็นการฝากเงินเดือนละ1ครั้งค่ะเป็นจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนติดต่อกัน24เดือนการออมก็ออมง่ายๆมากๆเลยฝากขั้นต่ำ500บาทนะคะและสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือนในส่วนของดอกเบี้ยที่จะได้รับเนี่ยคุณก็ยังได้รับตามที่ทางธนาคารเนี่ยประกาศกำหนดไว้นะคะว่าอัตราดอกเบี้ยณปัจจุบันเป็นดอกเบี้ยที่เท่าไหร่ซึ่งจะได้รับการยกเว้นภาษี 15% ตามอัตราดอกเบี้ยที่แจ้งเลยไม่ต้องถูกหักอีก 15% ลูกค้าเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีเงินฝากทวีทรัพย์สงวนสิทธิ์ให้ที่1คนต่อ1บัญชีเท่านั้นนะคะซึ่งก็จากที่ฟังมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับบุคคลที่ต้องการจะเก็บออมเงินแบบมีเป้าหมายนะว่าจะฝากเพียงแค่24เดือนฝากเดือนละเท่าไหร่นะคะถ้าเราฝากเดือนละพันครบ24เดือนก็ได้เงิน 24,000 เราก็จะได้รู้ว่าจำนวนเงินที่เราจะได้รับเมื่อครบเราจะนำไปทำอะไรนะคะก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ตั้งเป้าจะเก็บออมเงินจริงๆเพื่อจะพักเงินและนำเงินไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งตามวัตถุประสงค์ที่ตัวเองอาจจะวางแผนไว้นะคะก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านเลยอาจจะเป็นค่าเทอมค่าเรียนค่าแต่งงานค่าอะไรก็แล้วแต่ได้เงินจำนวนพอสมควรเลยนะอยู่ที่ว่าจำนวนเงินที่เราต้องการจะเก็บออมส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะที่เราจะเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือบัญชีเงินฝากประจำในส่วนของบัญชีเงินฝากประจำเนี้ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกระยะเวลาการเปิดได้ว่าเราจะเปิดเป็นประเภทประจำ3เดือน6เดือน12เดือน24เดือนหรือ36เดือนนะคะลูกค้าเองเนี่ยสามารถที่จะฝากเงินแล้วก็รับดอกเบี้ยในวันที่ครบกำหนดนะคะเช่นถ้าเราฝากเป็นประจำ3เดือนเนี่ยเขาก็จะคิดดอกเบี้ยให้เราทุกๆ3เดือนหรือฝากเป็นประจำ6เดือนก็คิดดอกเบี้ยให้ทุกๆ6เดือนนะคะและที่สำคัญก็คือในส่วนของตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องฝากทุกเดือนค่ะเพียงแค่ในการฝากแต่ละครั้งของฝากขั้นต่ำ 1,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะแต่ในส่วนของดอกเบี้ยค่ะดอกเบี้ยที่จะได้รับเนี่ยจะถูกหักภาษี 15% นะคะซึ่งจะแตกต่างจากเงินฝากทวีทรัพย์กันตรงนี้นี่เองสำหรับเงินฝากประจำทั่วไปก็ไม่มีข้อกำหนดอะไรนะคะแค่ฝากขั้นต่ำ 1,000 บาทดอกเบี้ยที่ได้รับถูกหักภาษีแต่ถ้าทวีทรัพย์เนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขค่ะว่าจะต้องฝากเท่าๆกันทุกเดือนติดต่อกัน24เดือนด้วยจำนวนเงินที่เท่าๆกันแต่ดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็ไม่หักภาษีค่ะทีนี้ก็เห็นความแตกต่างระหว่างบัญชีเงินฝากทวีทรัพย์กับบัญชีเงินฝากประจำของทางธนาคารกสิกรไทยกันแล้วนะคะก็สามารถลองคลิกเข้าไปดูอัตราดอกเบี้ยที่เขาประกาศกันอยู่ในช่วงนี้ได้นะคะว่าประเภทไหนดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วก็ ลองตัดสินใจดูค่ะว่าประเภทไหนเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์การฝากเงินของเรามากกว่ากัน เราต้องการจะเก็บออมเงินเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะคะพักเงินไว้หรือว่าตั้งใจที่จะบังคับตัวเองให้ได้เก็บเงินเท่าๆกันทุก ๆ เดือน ก็แนะนำเป็นทวีทรัพย์แต่ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถที่จะฝากได้ทุก ๆ เดือนหรือไม่ ก็อาจจะฝากเป็นประเภทเงินฝากประจำไปก่อนก็ได้นะคะ ยังไงซะถ้าขึ้นชื่อว่าการออม หรือการฝากเงินไว้ก็ดีอยู่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher. I was thinking one day maybe it happened. I believe in the magic.